อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Dying Light กัน เอาตั้งแต่เริ่มกันเลยดีกว่า อ่ะ
Civilization is a vulnerable thing,
เอ่อความศรีวิไลมัน เป็นจุดอ่อน
a whim of circumstance. At any time, the smallest flap of a butterfly's wings
อืม
may set catastrophe in motion.
อือฮึ
Harran, an entire city
ฮารัน เป็น ชื่อเมืองเหรอเนี่ย
wiped from the map.
อ๋อโดนแบบ
Those left behind there did not stand a chance.
พังไปในชั่วพริบตานะครับ zombie บุก
The world's greatest minds came together
ดนตรีแบบเนี้ยนึกถึง
and found a vaccine against the Harran virus.
Resident Evil อะที่เป็น เวอร์ชั่นของ อลิสะนะ
Finally, mankind had prevailed against the disease.
สุดท้ายเราก็เจอวัคซีน
But people always want more.
แต่ว่าคนต้องการเพิ่มเรื่อยๆ ต้องการมากกว่านั้น อืม จริง
Despite a promise to shutter its labs,
ค่อนข้างอินนะ ช่วงนี้ เป็นช่วงโควิดด้วยนะครับ
the G R E continued its research in secrecy for military purposes. It didn't take long for a variant of T H V to escape into the world once more.
จี อาร์ อีอ่า จี อาร์ อี
The fall happened more rapidly than anyone could have predicted.
อืม อะไรอ่ะ แสงสุดท้ายเหรอ <laughs> แสงสุดท้าย
The few who survived
มีคน เหลือน้อยนิดนะที่แบบ
now live in small enclaves.
survive อยู่
The only means of contact between distant human settlements
อ่า
are lone individuals,
ต้องลงหลักปักฐาน
brave or desperate enough to travel on their own
ดูอย่างเดียว ดายแยกออกมาก็มี
across dangerous wastelands.
บางคนก็ต้องแบบท่อง เที่ยวด้วย เอ้ยเรียกว่าอะไรวะ
They are known as pilgrims.
เดินทางไปด้วยตัวเอง เออ
Somewhere on the map, one city is still standing.
สัก ที่หนึ่งในแมป ที่ยัง เนี่ยแบบฉากที่มันแบบ โหดร้ายผมต้อง
A city isolated from the outside world.
ตัดทิ้งนะฮะ ผมเห็นแบบคร่าวๆแล้วกันสักปีหนึ่งเมื่อกี้นะ
A city
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวหน้าผมขึ้นแล้วกันนะ
with special rules. Now, it's the last bastion of humanity.
อืม ภาพสวย ชิบหาย
Chance for us to learn from history.
เป็นโอกาสที่จะ เรียนรู้จาก
And for once,
ประวัติศาสตร์
make the right choices.
เลือกสิ่งที่ถูกต้อง
Because every choice you make here
ทุกการ ตัดสินใจของเราคือ
shapes the future.
รูปร่างของอนาคต
Irreversibly.
ตัวเอกเมื่อกี้มันชื่ออะไรวะ ชื่อเคลนเหรอ ใช่ไหม ชื่อเคลนปะเคลน ไม่รู้ <laughs> โอเค กด next ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเลือกเป็นมี easy ให้เลือก experience and adapt for those who are most interested in enjoy the story enemy enemy คือง่ายมากนะ balance คือต้องเอาแบบ คือปรับสมดุลนะเนาะ เออ ผมเอา normal แล้วกันนะ จะได้ balance balance นะฮะ เขาบอกว่าแบบยังไงอ่ะ มันพอดีกันอ่ะ มันพอดีกับการเล่นนะ เออ ยากง่ายผมไม่รู้แหละ ผมขอแบบเอาความพอดีพองามแล้วกันเนาะ <laughs> ก็จะได้แบบพอดี โอเค ที่เก็บเกมผมเป็น นี่เห็นไหม ฝั่งขวามีสัญลักษณ์ save เกมอยู่นะฮะ ค่อนข้างหายากอยู่นะ ถ้าที่ผมเล่นดูนะ แม่งหายากมากจริงๆ ไอ้สัญลักษณ์ save แบบนั้นอะ รู้สึกแบบอยากนั่นผมตัวเองบ้าง โอเค คือผมนั่นไม่ได้ ผมแบบใช้ เอ ไอ ในการจับหน้าอยู่นะฮะ สิบห้าปีหลังจาก The Fall ว่ะ คือผมไม่ได้ดูภาคแรกมานะ เคย เคยดูแหละ ดูพี่เบเล่นเมื่อก่อนนะ เออ ตอนนี้เล่นเองบ้างนะครับ อยากเล่น อยากเล่น อืม หูย อุ้ย เอาเรื่องว่ะ อื้อหือ อุตะ โอ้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 โอเค หนีผีมา แล้วมาเจออะไรเนี่ย โอ้ สไปค์ว่ะ ยังเก่งอยู่นะเนี่ย
You know, this game used to be more fun.
เอเดน อ่า เราชื่อไอเดนครับ จำได้แล้ว
Uh, dumber.
ไอเดน โอเค
What matters is you're still just as fast.
มายังเร็วอยู่นะ
Pilgrim is a dead pilgrim.
Yeah, a dead pilgrim. Yeah, I know, I know.
Get up here. I want to show you something.
มีอะไรให้ดู อะไรวะ มีอะไรให้ดูนะฮะ อ่า save ขวาบน โอเค ดี ศึกอนาคตนี่ใช้ลัก save แบบบนขวาเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับ เห็นบนหลายคนว่าแบบเฮ้ยมัน save ให้กูหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย เท่ว่ะ กดจำโอเค ผมไม่เน้นลื่นมากนะครับ เน้นแบบภาพที่มันสมจริงเนาะ ของแท้มันก็ไม่ลื่นในขนาดนั้นเนาะ เออ จะได้แบบอารมณ์ภาพยนตร์หน่อย อืม ตรงนี้ วับ ตรงนี้ก็ขึ้นได้ เวน
Still strong.
สุดยอดไปเลยเพื่อน นายแข็งแกร่งอยู่เลย อืม มันขึ้นยังไงเนี่ย ก็จะก็ขึ้นไม่ได้ ขึ้นตรงนี้แล้วกัน โอเค พร้อมนะ พร้อมไหม เล็งดีๆ เล็งดีๆ เออ พร้อมนะ อือ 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 เอา ไม่ถึง เวน มาลองใหม่ อืม อ่ะ เล็งตรงนี้แหละ กระโดด อื้ออ่ะถึงเว้ย สุดยอด
Thanks.
ขอบใจ
It's good to see you, Spike. I mean, how long has it been?
เฮ้ย สไปซ์ดีที่เจอ ไม่ เจอกันนาน
Far too long. But don't get all mushy on me now. Come,
ไกลและ นาน
I want to show you something.
แล้วสรุปมีอะไรให้ดูวะเนี่ย
Where are we going?
เราไปไหน อ่ะ
You'll see.
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รู้
It's incredible.
เหลือเชื่อไปเลยล่ะ
What's incredible?
เหลือเชื่อไงวะเนี่ย
Most pilgrims don't last two, three years on the road.
ออกมาเช็คกันนะ
Huh, you've been kicking around for what,
โอเคโอเคปะ
four years now? And you're still alive.
สี่ปีเลยเหรอวะเนี่ยสี่ปีเลยนะครับนาน มาก
So are you.
I know, but I'm fucking awesome.
กดจำ
<laughs> Yeah. Yeah, right, right.
โอเคไป
Seriously, I wish I had as much energy as you.
เออ อื ม
Got a new lead on Jane?
อืม
Nah, trail went cold after New Paris.
แบบครับ ใครทักอะไร มาเนี่ย
Which route you take? Through Baines or Gary?
โอเค
Eh, Baines. What a shithole. Some five rickety huts left and a ramshackle fence.
อ่ะไปลุย ต่อ
Nobody there had heard of her.
So she must have gone to Gary.
โอ
In that case, I'll head north.
้ ดึกไงวะเนี่ย
Now, first head east, then think about going north.
ไป มีทิศให้ดูนะ
Why?
ข้างบนนู่นใช่ไหม South West North นะฮะ
Haven't you heard? Bridge over the Scraw is gone, swept away by that flood this spring.
East
Gotta cross the old fjord.
ช่วง ไว้ผีทำไมอะไลฟ์โฟร์ดคือกำลังแบบคุยเรื่องเก่าๆอยู่มั้ง
Look at that. A beehive full of honey.
นั่นดิ
Can't let an opportunity like this go to waste.
อ่า
Uh, no way.
Oh, look around.
ผมบอกเลยผมไม่ค่อย สนใจเรื่องที่
If we're lucky, there's chamomile growing here too.
แบบ เออใช้รักษาตัวเท่าไหร่หรอก ไม่ค่อยเน้นฮะ Object Objective updated กด Q เพื่อ survive sense อืม กด Q อันนี้คือ survive sense เหรอโอเค เหมือนแบบเป็น instinct อะใช้สัญชาตญาณนะฮะ เอากด F กด F กด F search มีฮันนี่มีที่รักอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ คารามายฮันนี่เยอะมากเลยอะผึ้งนะฮะ รังผึ้ง มาอยากได้คารามายใช่ไหมคาโมไมล์คาโม ไมล์
We've known each other for a long time, but I'll still get pissed off at you if you don't hurry.
คา โมไมล์โอ เค อยู่ไหนอะ ติดปัดไปไม่ได้ เดี๋ยวก่อนใจเย็น โอเคไอหินนี่ อ่ากด pick up ครับ เออ โอเค อืม
Yeah, this'll do.
จำไปเลย น่าทำได้
You remember that old herbalist we helped escort to her village?
Oh, yeah, the one that had that saying, uh,
คือแล้วมันผสมไงวะเนี่ย
remember, chamomile and honey are gifts that keep giving.
คาโม มิล
Combine them and lucky you, you just might go on living.
อ๋อเหมือนแบบ รื้อฟื้นความจำเก่าๆนะครับ ใช้คาโมไมล์คาโมไมล์กับน้ำผึ้งนะครับ เป็นที่พันแผล ใช้น้ำผึ้งพันแผลนะ พันยังไงวะ พันงี้เหรอ ไม่รู้ กด I เพื่อใช้บูปินครับ มีบูปินให้ อ๋อ เหมือนเดิม เหมือนเดิม บูปินมาสร้างพวกปืนพวกอะไรนะ เอ้ยปืนไม่มีนี่หว่า ภาคเกมนี้มันไม่มีปืนครับ มีแต่มีด เนาะ มีดค้อนอะไรอย่างงี้นะฮะนึกว่า Left four Dead ที่แบบไม่มีปืน อืม <laughs> เป็น Left four Dead ที่ไม่มีปืนครับ คันนะ อืม Pilgrim เราคือไอเดนฮะ โอเค Objective Update
Come on, we almost there.
มานี่เราใกล้ถึงแล้ว เลอไหนอะไป ลุยดีกว่า เอาเฮ้ย ค้าง เวียน ไม่ต้องรีบก็ได้พี่ใจเย็นๆนะ <laughs> ไม่เน้น ไม่เน้นนาน โอเค
This is it. Come on.
ตรงนี้แหละ เข้ามา โอเค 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 เข้าไป คือภาพมันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นนะ ว่าไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้แย่ ก็สวยอยู่นะ ดูตรงพื้นดิ
Wow.
Somebody had a nice crib.
ถ้าแบบ อาร์ ที เอ็กซ์ นี่คงเป็นที่ดีเนาะ
Damn it, locked. I'll try to get through here.
สำหรับใคร ที่สนใจนะครับสนับสนุนได้ นะ
You check the other side.
เพื่อ ตอบรับอาร์
Take anything we could use.
ที เอ็กซ์ นะครับ นะ
Sure.
โอเค หาทางเข้าใช่ไหม Pilgrim Path Search for Search the house ก็น่าจะแบบทางเล็กๆอะไรอย่างงี้มั้ง มุดเข้าอะไรอย่างงี้ ไม่ก็ปีน นี่ไง มุดมุดมุด กด C เพื่อ search ครับ โอเค ห้องนี้มีอะไรไหม น่ามี ฉันรู้สึกมืด กด Q Survive Sense โอเค แจม อันนี้ดี มีกล่อง มีประตู คือผมย่องไว้ก่อนนะ เผื่อแบบมี zombie ไล่กวาด
Nothing in here.
ตู้เปล่าเว้ย แลก เอาเปิดไงอะมันกดไม่ได้ สีเขียววะไอ้สีเขียวมันเป็นยังไงอะผมไม่รู้อะมันคือยังไง อืม Investigate five year later who remembers Harlan คือถ้าแบบรู้ภาคแรกมาจะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะ เดี๋ยวผมไปไปตามอ่านภาคแรกมาดีกว่านะ เดี๋ยวผมเล่าเรื่องนะ เอ้ยมีสรุปด้วยนะ มีสรุปทำเป็นเว็บให้นะ ผมทำเป็นแบบเป็นเว็บให้เลยอะนะทำสรุปแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าในคลิปอีกที ว่าแบบสรุปแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะเอออืม ก็ไม่มีอะไร สรุปไอ้กล่องกล่องนี้มันเปิดยังไงวะนะ ตรงนี้ก็มีนะนี่อ๋อกล่องพยาบาลครับ first aid เอ้า มันกดไม่ได้อะโอเค
Empty.
empty ว่างเปล่า ว่างไม่มีอะไรเลยโอ้ยอ่าตัวนี้ search ได้เอ้ยดูได้ครับ The Last Spring Party สองพันยี่สิบสาม ปีหน้าเว้ย
Party. Uh, but by then the G R E would have long since lost control of the virus.
Oh the virus สี่ปีแสดงว่าเกมนี้ก็ออกน่าจะออกมาสี่ปีอยู่นะใช่ไหมภาคที่แล้วอ่ะ สี่ห้าปีที่แล้วมั้งครับจำไม่ผิดนะ Four years ago โอ้เปียโน จะมีภาพความหลังวะเนี่ยเหมือนหลายๆเกมแม่งชอบมีภาพความหลังออกมานะฮะ เฮ้ย มันอะไรอ่ะ
What the?
แล้วนะ
Hey, everything all right?
Yeah, just rats.
ก็แค่หนู
Think it's time we parted ways.
Why?
I'm starting to worry about you.
คิดถึง ตอนที่เราแยกกัน
And you know our saying, if you're starting to worry about someone, it means it's time to go.
เป็นห่วงเราเหรอวะ เป็นพ่อผมเหรอนะไม่รู้ <laughs> โอเค อ่ะ search the house search อะไรอ่ะหาอะไรไม่เจอไม่มี ไม่รู้ด้วยว่าคืออะไรบ้าง <laughs> ทำอะไรวะนะ To use survival sense โอเคก็ก็ใช้อยู่เนี่ย investigate investigate
And that's what they called art?
อืม อืม โอเค ตัวนี้ก็ investigate นึกว่าเล่นเกมไม่นั่นอยู่อะไรนะ
Hoodoo you voodoo. Hmm. Sounds familiar.
อ่า Horizon Zero Dawn นะฮะ Horizon นั่นแหละมีกีตาร์ครับเล่นได้ไหมอะเล่นเป็นเปล่า ไม่มีเล่นไม่ได้อันนี้ก็สแกนได้เหมือนกันนั่นน่ะเดี๋ยวขอ นี่ประตูที่เราออกมานี่หว่า เออมันประตูที่เราออกมามีกระเป๋าครับตรงนี้ search ดูซิมีอะไร มีแล็กซ์หกชิ้น ตรงนี้หีบ
Nada. Zip.
อย่างไรมีแค่ซิป ตรงนี้รูปตา high area อ๋อรูปรูปตานี่คือรูป high area นะฮะสามารถซ่อนได้ กดค้าง C ค้างกด Z ปลนอีกรอบหนึ่ง โอเค ดีแล้วไงต่อ นี่อะไรอะ scrap เศษเหล็ก อ่ะ เป็น cutscene โอ้ภาพสวยแล้วเนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ยคนตายว่ะ เฮ้ยมันก็ตายไปครอบครัวแล้วเนี่ย เออ อะไรอ่ะ goodbye ลงท้าย ไหนนี่อ่านเก่งอยู่นะ Sorry Dave
That's heartbreaking.
ใจสลายเลย
There's nothing like a party to celebrate the end of the world.
เหมือนเป็นการเฉลิมฉลองสุดท้ายของโลก
They died on their own terms.
โลก แตก
Let's hope we get that lucky too.
อย่างนั้นเขาตายด้วยกันอ่ะ
I'll see what's upstairs. You check out the garden,
เดี๋ยวไปดูข้างบนว่ามีอะไร
okay?
นายไปเช็คสวนนะ
Okay.
โอเค เราจะไปสวนครับ Explore Garden อืมอะไรอ่ะ หน้าสองคนนั้น
At least they had each other.
สองคนนั้น อย่างนั้นก็อยู่ด้วยกัน เออเป็นคอนเซปต์เป็นคอนเซปต์อืม เช็คดู โอ้ อีกแล้วอ่ะ
She was classy.
น่าสงสารเป็นบ้า Investigate เช็คดูซิไอคนเมื่อกี้เปล่าวะ ไม่รู้แฮะ
Dearest Mary, I'm sorry I ran from you.
Dearest Mary
They say that once the virus makes you turn, you're gone forever.
ฉันขอโทษ ที่หนีเธอไป ตอนที่ไวรัสมา แล้วก็จากไปตลอดกาล
That can't be true. I know you're still in there,
อย่าให้มันเป็นจริงเลย
underneath all that pain and disease.
ฉันจะอยู่ที่นั่น
I'm coming to join you.
ภายใต้โลกบ้านี่
No more running.
เดี๋ยวจะไปหาเธอ อย่างนี้อีกเลยพระเจ้า
Aiden, come here.
อาเดนขึ้นมาบน
Check this out.
มาดู เออ อ่านช้าๆแบบเนี้ยดีนะ มีเวลาแปลหน่อยแบบบางทีแม่งแลบแลบเกินแปลไม่ทันนะฮะ แปลถูกแปลผิดอย่างนี้ขออภัยนะครับผมชอบตามแปลตามบริบทนะฮะ เออแบบบางทีอาจจะแปลเวอร์เกินนะ หรือแบบบางทีอาจจะแปลเบาเกินนะ เพราะว่าไม่ได้ดับมืออาชีพเหมือนเทพเบเทพฮาร์ล็อกเกอร์เขานะฮะครับเราเน้นความสนุกครับ ขาย character เนอะเฮ้ย ไปไม่ได้ แต่ภาคเกมนี้มันปีนได้นะ ปีนดี เท่าที่รู้นะ เออ นี่เนี่ย ปีนดีมากนะครับนะเห็นไหมเล็กกระจึงเดียวยังปีนได้เลย โอ้โหโอ้แครบปีนได้สิเมื่ออะไร มองอะไรไม่ทราบถีบแม่งไม่
Sit down, buddy.
นั่งลงพวก
For you.
โอเค เพื่อน นาย
A gift?
A gift from the heavens, to be more accurate.
ของขวัญเห รอ ของ ขวัญจากสวรรค์
I've just found it by the owner's dead body.
เอ่อ แม่นขึ้น
May it be of more use to you.
เมื่อกี้เจอมาจาก
Here.
ศพ อันนี้ไป ดีเลยคิดอยู่คิดอยู่ คิดคำศัพท์
It's gone flat.
Look at you and your sophisticated palate.
<laughs> เน่าแล้วเนี่ย
Drink.
แง่แหละดื่มเถอะ
Who would have thought the end of the world could be so peaceful?
ใครจะรู้ใครจะรู้ว่าตอนที่โลกแม่งแบบวัน
Yeah, at least until night falls.
True.
สุดท้ายอะไรเงี้ย มันจะสงบขนาดนี้ ก็จริง
I wish Crane could have seen this.
Wh- who?
อย่าให้ เครนเห็นนี่ว่ะอ้าเนี่ยเครนที่เราคิดที่เรากล่าวมา
Doesn't matter.
ใครนะ เปล่า ผมผมผมดีเลยนะ จริงๆ คือคือมันก็ เท่ากันนะ
I tracked down that guy for you.
track ให้ให้ใครวะ A guy for me คือเราแสดงว่าเราตา มหาใครสักคนแน่ๆเลย
What, what, what guy?
Quit pretending.
ใครอะ
You became a pilgrim to track that fucker down.
อย่า แกล้ง
Waltz. I found someone who knows him.
อ๋อ วอลไปหาดาวไปหาวอล Why did you say so earlier? ทำไมพูดถึงเร็วจัง ทำไมไม่พูดเร็วกว่านี้
Wait, what? And you're only telling me now?
Huh, when I tossed you a beer, thought you'd guess right away we were celebrating.
อืม เอาเบียร์มา แบบฉลองกัน
The guy's in Villedor. Supposedly he knows something about Waltz.
อยู่ที่วอลเหรอรู้จักวอลวอล
Villedor.
จี้ เหรอ
So I'm that close, huh?
วอริดอร์
Hey, I got a favor to ask you.
อืม
You deliver this to Gary? It's on your way. People don't like pilgrims there, but, but they pay well.
And where do people like pilgrims?
ไม่ชอบเพลกิมแต่แบบใจดี เป่า หนัก
Well, they're afraid of us. Everyone does their best to survive.
กลัวว่ะ มันกลัวเพลกริมเหรอ
Maybe. But when something needs to be transported through the hordes of infected, then suddenly they're knocking on our doors.
แล้วเพลกริมคืออะไรวะ ใครรู้บอกที คือไม่รู้ภาคแรกเลยแบบเพลกริมมันเป็นยังไงนะ จริงๆ ตอน แรกๆมันก็บอกนะ
All right, but you owe me one.
แต่ผม ไม่ได้อ่าน <laughs> อะไรอะเอาเงินให้เหรอ หรืออะไร
No, not just one.
อ๋อไม่ใช่แค่หนึ่งนะ ใช่ไหม
So what about that guy?
แล้วไอ้หมอ นั่นน่ะ
Well, I talked to him over the radio. He didn't tell me his name. Sounds like he's got something to hide.
เหมือนว่าแบบมีความ ลับอะไรบางอย่างอยู่
See that antenna on the hill?
เห็น นั่นไหม
That'll help you contact the informant. He'll be listening for you at dawn on the frequency of one hundred forty point two hundred megahertz.
ช่วยให้แบบ สื่อสารกัน งี้ปะ หนึ่งสี่ศูนย์ ศูนย์
Told him he'd hear from you soon.
หนึ่งสี่สองหนึ่งสี่ศูนย์สองศูนย์ศูนย์โอเคเมกะเฮิรตซ์ที่ติดต่อกันได้นะ อ่าอันไหนดี Do you know what
What does he want in return?
Didn't say.
มันต้องการอะไรกลับอ่ะ
But he didn't sound like the kind of guy who does things for free.
ไม่ได้ พูดนะ
<laughs> I don't think that kind of guy exists.
แต่เหมือนว่ามันไม่ได้ให้อะไร
What? What about me?
ฟรีๆหรอก แล้ว แล้วแล้วฉันนะ
You're an old fart who likes racing me and makes me ask around about his crazy girlfriend.
แล้วกลัว
Hey, hey, hey. She's not crazy.
เธอไม่ได้บ้า
Jane's just maybe, well, a little hot-headed.
แค่แบบหัวร้อนเฉยๆ hot head
And she's always getting herself into trouble. But if you could get a load of her...
อืม
<laughs> Whoa, all right. Still too early in the evening for that sort of talk.
Eyes? I was gonna say eyes. Beautiful. Steely. Huge.
Never heard anyone get so worked up about gray eyes.
สวย แล้วก็ใหญ่โอ้กอดนี่อย่าง นี้
Because you don't know shit about the world, let alone women.
ให้ผู้หญิงอยู่คนเดียว
Yeah, you're probably right.
ก็อาจจะถูกนะ
I'm telling you, I'll finally find Jane.
ก็อย่างที่ บอก สุดท้ายก็ไป จบกับเจน
We'll set up a house. We're gonna live there.
มี บ้าน
No one's gonna drive us out.
เราไปอยู่ที่ นั่น ไม่มี ไม่มีใครเจอเรา
And I'll stop wondering like a moron.
ไม่ต้องไปงงไม่ต้องไป แบบ
I'll drink to that.
กังวลเรื่องมอลอน โอเคดื่มเมื่อสิ่งนั้น สวยจริงอะยอมยอมรับ เอ้า ชอบ energy กันปลาจริงเลย
And that Waltz. What's his deal?
แล้วไอ้วอไอ้ วอนั่น
Is he family?
No,
ได้ตกลงยัง
not at all.
ยังเลย
Then why are you looking for him?
แล้วแล้ว มองหามันทำไม
Will you tell me sometime?
แล้วแล้วถามหามันทำไม
Yeah, yeah, one day.
Well, <sighs> my time's up.
ก็สักวันหนึ่งแหละ โอเคหมดเวลาแล้วดิ
So when will I see you again, huh? In another two years?
จะได้เจอเมื่อไหร่เนี่ยสองปีเหรออาจจะงั้น
Maybe. Take care, man.
ดูแลตัวเองด้วย เพื่อน
I hope you find that Waltz guy, or whoever you're looking for.
หวังว่าจะได้เจอไอ้วอลนั่นนะ หรือใครก็ตามที่ ที่แกอยากเจอ
And remember, one forty point two hundred megahertz.
อย่าอย่าลืม ล่ะหนึ่งสี่ศูนย์
At dawn,
สองศูนย์ศูนย์
the guy's waiting for you.
ตอนเช้า ไอ้หมอนั่นรอนายดูรอนายอยู่ โอเคนะเออโอเคครับ คลิปแรกก็ประมาณนี้แล้วกันเจอกันสวัสดีครับ